สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาแซ่บ แซ่บส้มตำจ้ะ ส้มตำแซ่บๆเลยนะคะทุกคน มีกุ้ง กุ้งสด แล้วก็กุ้ง กุ้งสะดุ้งน้ำร้อน แล้วก็แซลมอน ตำ โอ้ยกลิ่น กลิ่นปลาร้าหอมมาก น่าทานมาก เปิดไปนิดนึง นี่นะคะทุกคน ส้มตำของเราแล้วก็ขนมจีน แนวแซ่บอีกแล้ว เดี๋ยวชิมกันนะ นี่ ชิมให้ดูนะคะ ปลาร้าหอมหอม นี่กุ้งสะดุ้ง กุ้งสะดุ้งน้ำร้อน อืม อืม อร่อย อร่อยอีกแล้ว กินคู่กับ ขนมจีนอร่อยมาก แซ่บนำกันเด้อจ้า ตำแตงอร่อยมาก นี่แซลมอนก็มีนะคะ แซลมอนของเรา กินคู่กันเลย อืม กับขนมจีนอ่ะ ขนมจีนก็อร่อย เดี๋ยวขอไปตัวเดี๋ยวขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเรียกคุณชายมากินก่อน อร่อยมากทุกคน อืม